สวัสดีครับ เราจะมา แนะนำวิธีกางเต็นท์นอนสปริงขนาด 2 คนนะครับ เต็นท์นี้ก็กว้างประมาณ 2 เมตรนะครับ ยาวประมาณ1.50 เมตรครับ ก็นอนได้ประมาณ 2 คนครับ ในเต็นท์ก็จะมี อุปกรณ์มาให้ครับ ก็จะเป็นสมอบกกับแผ่น กันน้ำค้างนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กันทีหลังนะครับ ก็ถอดออกมาครับ แล้วก็ โยนออกไปอย่างนี้ได้เลยครับ เวลาเรากางเราก็ดูข้างบนนะครับ หยิบด้านบนขึ้นมา ด้านบนเขาก็จะเป็นล็อกนี้ครับ แล้วก็ถอดล็อกออก แล้วก็ถอดทั้งสองอันเลยครับ นะครับ จากนั้นเราก็คว่ำ ในชุดก็จะมีให้ แผ่นกันน้ำค้างมาครับ จะมี สมอบกครับ ใส่แล้วก็ตอกบนพื้นดินได้เลยครับ นี่ก็จะมีรูให้เสียบครับ ตัวเต็นท์ก็จะมีประตู2ด้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเก็บกันครับ วิธีเก็บแล้วก็ ถอด ผ้า กันน้ำค้างออกก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะปิดประตู1ด้านนะครับ จากนั้นเราก็จะ คว่ำเต็นท์ลงมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เชื่อมขาเต็นท์เข้าด้วยกันนะครับ ลักษณะเป็นไขว้นะครับ แล้วก็มาใส่อย่างนี้ ก็จะมีล็อกอยู่นะครับ จากนั้นก็ วางลงไปเลยครับจะง่ายกว่า ไล่ลมออกให้หมดนะครับ จากนั้นก็ ดึง โครงเข้าหากันนะครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วเขาก็จะงอเป็นเลข8เองครับ พอเป็นเลข8แล้วก็พับเอา นี่ แล้วก็ เก็บที่เหลือนะครับไล่ลม ตรงข้างบนเราก็มัดสายไว้นะครับ โอเคจากนั้นเราก็จะไปใส่ในซองครับ เรียบร้อยครับผม